ตำปลาหมึกตำบักทั่ว
อืม อืมนี่ก็คุ้มกัน กัด
ตำบักทั่วต้อง
อืม
อืม
อันนี้ตำทะเล
อืม
อืม มีลำซั่ว
ตำมา
แบบดีอ่ะ
อืม
ไอ้กินนะอันนี้ไก่เมื่อวาน เออคุณไก่เลยนะมันกรอบอืมมันจะชิ้นแค่นี้
โอ้
อีกไป
จีกว่า
เก็บไปมั้ง
ที่ไปฝานสารพัดตำเร็วเนี้ยมา
เบิ้งเบิ้งกินข้าวเบิ้ง
อื้อหือแบบเผ็ด
แบบเผ็ด แบบจวด มา แบบร้อนด้วยแหละ เพราะน้ำยังไม่อาบ เอฟ ซี เลยร้อน
อืม ตำบักทั่ว
อาบน้ำยังห่อน
อืม
นั่น นี่ต้องเอาหนาห้อนแล้ว
กลางวันนี้กลางวันนี้ ถ้าวันไหนมีหมอกนะ มันจะร้อน
เห็นตำบักหุ่งไว้ทั้งหมดนี่
อืม
อย่า
ใช่ฮะ
จังมา
อืม
เราแค่กินอะไรบ่
แล้วคิดไปเองนั่นไง
อืม อืม ผิด
อืมอามอร่อย
อืม
เขาลงไลน์แล้วนะเปียช่องหมุน
หมุน
เครื่องร้อน
ลงแล้ว
เครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องไปเบียร์ร้อน
โอ้ยน้ำใจจะขาด
ไอโฟนถูก Oppo ไว้เลย
อืม
อืมแค่ แต่ว่าฟังกันเนี่ย
อืม
ตะโกสูบ่ได้
อืม
อืม
ก็เลยยังตีบุเพื่อน
หิวหิวหิวมามา
เบิ่งมาได้เบิ่งได้
สงสัยงอนกันเรื่องอะไรมั้งไม่ลงมา
<laughs> นี่ครับมาเปิดมาเปิดประตูเงินได้มั้ย
อืม
ขนาดยุ่งกันสองคนอ่ะ
อืม ร้อนเนี่ยบางเดือน อืมน่ากินมากมาพี่มาก่อน กินมะละกอมา
กินมาก่อนข้าวเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านมาเด้อ มากินข้าวกันเด้อ
แซ่บ
ผมว่าไม่
ยกขวดด้วยนะยกแบบ
ตัวให้ไอ้ตั้มเหมือนกันนะ
โอ้พี่ตั้มบ่แล้วโทรมาอยู่เมื่อนั้นแต่ว่าโทรศัพท์บ่ได้
เราถามว่า
พก
ไอไอเบียร์ผมทำนะแต่ถามกันเด้อ ไอเพชรไอ้นั่นเราเขียนอย่างผมบ่
บ่
โอ้
เครียดเรื่องบ้านนี่แหละ
ผมหาบ่รับหยังเลยเราอะ
บ่
โอ้ยเบียร์
โทรศัพท์มันพี่เพชรบ่ค่อยได้รับเด้อได้
ไปเลยบอกว่าไอ้ต้องเข้าใจเด้อยูทูบเบอร์ เขาเห็นงานตลอดเด้เขาไล่เขาเห็นคลิปตลอด
อืม
อืม อืมขูดบ่อปลาเพิ่มอีกด้วย
โอ้
อาหารก่อนนอน อืม
โอ้
อยู่ไสเนาะไอ้เนาะอยู่ไสเนาะครับสวัสดีครับ
โห ว่าจิทักหาอยู่นี่กำลังจะทักหา
โอ้ยนี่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 
นี่พี่ตั้มมาให้เขาตั้ม
โอ้
โอ
ย
้ มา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 
เออ
พี่ตั้มลืมอะไรไว้ที่บ้านหนู
ลืมพระเด้อ พระพระ
เอาลืม
ยังขับรถอยู่เลยติดงานอยู่
บ่
ไอ้ไปไสอะไปไปไปธาตุพนมบ่
แม่นพี่กำลังจะแจ้งว่า วันที่เก้าวันที่สิบเจ็ดพอดีเพื่อนมันจองล็อกไว้แล้วเดี๋ยวมันล็อกคอไว้เลย
อ่า
อืม
อ๋อ
ก็เลยจะ จะเอาของไปลงอะนะ
อืม
ตอนแรก ตอนแรกก็เสร็จงานจากอุดรก็ว่าจะไปหาพี่เพชรนั่นแหละ
อืม
อยากไปเล่นดนตรี
อืม
เพราะว่า เห็นเซตดนตรีขึ้นมาเนาะเราก็อยากไปเล่นอยากไป อยากไปคุยด้วยนั่นแหละ
อืม
อืม
มามาเขาพี่ตั้มไปเขา
ที่อย่างกันเนาะนี่
ตำกัว กูน่ะตั้ง้ตำกัว
โอ
อืมอืม ไอ้ไปไปธาตุหอจังมงเนี่ย
ส่วนส่วนพี่เพชรกับพี่นัทไปเที่ยวพระธาตุพนม
นี่ไปส่วนอยู่เนี่ย
บ่มีรถพี่ตั้ม
เนี่ยไปกับเบียร์เนี่ย
เบียร์เบียร์มันจะกลับบ้านแล้ว หมาหนูเด้ ไปนอนตรงไหนล่ะ
ไม่เบียร์ไปธาตุพนมเนี่ย
ฮะ
ไปธาตุพนม
เราจะไปนอนตรงไหน
เนาะ
ไปกี่วันแล้วเนี่ย
น้องมากับเมียแล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ไปจัดบูธแล้ว
อ๋อ
ขายอะไรพี่ตั้ม
ขายผ้าอ้อมนะ
ข้าว ข้าวอ้อม
อ๋อ
อืม อืม
ก็คือ อยากไปเที่ยวด้วยนั่นแหละอยากไปเขาเรียกว่าเป็นเหมือน festival เนาะก็ไปดูบรรยากาศดูอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็คงไม่ได้กำไรเยอะอะไรมากมายครับ
เอาล่ะพี่พี่อะไรสักอันนั้นพี่แตงกวาสักไอ้
เอ่อผมคุยกับอาแล้วว่าจะเอาของไปขายไหมอาบอกว่ามันกระชั้นชิดเกินไปเลยเลยไม่เอาไป
อืม
อืม
ผมก็ว่าก็แล้วแต่นะครับครับ
อืม
ประมาณ
ที่ทำได้ได้สวดจักรอบแล้ว
อันนี้ได้ ฮัลโหล
ได้ได้สวดจักรอบแล้ว
โอ้ยผมไล่มือเดียวแล้วกับภาพมั่วอูรูอีเดียอยู่
อืม
ประสบการณ์ผม ผมก็เลย
อืม
ยังไม่ได้ไล่มันมันมันไม่มีอย่างให้ไล่ผมก็เลยคิดว่าสิไล่
อืม
อืม
ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว
เพื่ออะไรบอก
แม่น ไปเบียร์ห้าซื้อโทรศัพท์ใหม่
ผมว่าจะซื้อใหม่อยู่ครับ
เอามิกน้ำมาไอ้มิกกับมิกกับไมค์เครื่องเสียงไหม
ต้องไปชวนนั่นแหละ
แสดงว่ามื้อแลงน้องใส่มื้อแลงเนี่ย
ผมยังอยู่บึงโขงหลงอยู่เลยนี่
อ๋อ อ้าวแล้วมาขายของมื้อไหนครับ
ผมวิ่งส่งของอยู่เสร็จน่าจะประมาณค่ำเกือบค่ำแล้วก็ขนของไปธาตุพนมต่อ
โอ้โห ฮอด
จัดบูธไง
ฮอด
จัดบูธต่อ
ฮอดเกือบเช้าเลยนี่ครับ
ก็ประมาณนั้นครับ แต่ว่าตีห้าเขาเขาจะแห่อุปคุตบอกก็จะทำให้ลงของไม่ได้
แม่นๆเอ้าเขาแห่นำบ่อ้ายคือว่ามันมีพิธีเปิด
อ่าเพื่อจะแห่ลงไปน้ำโขงเนาะก็น่าจะ หลังจากเก้าโมงนี่แหละจะเอาของเข้าบูธได้
อืม
โอ้ยมีข่าวน้ำดี
มาหน่อยมาหน่อย
มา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 
ทำงเอา
เอาได้ไลฟ์สดป่ะนี่ตอนนี้นะ
ไหลอยู่
พี่นัทพี่นัทไล่ผู้เดียว
ไล่ไล่ พี่นัดไล่
พี่เบียร์ลงแล้ว
โอ้ โอเคเดี๋ยวจะได้เปิดดูเด้อตอนว่างเด้อ
ครับครับ
โอเค
โอเคโอเคแต่เอา เดินทางปลอดภัยไอ้
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับแล้วพ่อได้ครับครับ
ครับผม
อ๋อส่งฝาอ้อม
อืมว่าผมส่งมาว่าได้ไหม
เขาจะให้พี่เพชรไป อยู่ฟาร์มเขาขายของ
อ๋อ
ทำน้ำพริกกำไรกระปุกละสองบาท ให้เป็นคนผลิต
แมน
เขาให้เท่าไหร่นะ
ลูกละ สิบบาท
อ๋อ
เขา
สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
ทำเองก็ดีกว่าโอ้ยคุ้มเด้ เงินเดือนก็บอกให้เด้ ไว้สดขายของก็พอ
เลิกคุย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 ไปเหรอ
เสียเสียง
อืม เรื่องเงิน
นี่เดมันเป็นอะไรวะ
อืม
เสียเสียงอยู่
เรื่องง่วง ที่เบลหายคิดเหรอ